สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสก็จะมาทำสรุปสอบธีมของ Gudetama แล้วก็จะปิด week ของกลุ่มที่สองด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำสรุปสอบกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นแรกสุดเลย ขอใช้เป็นตัว masking tape ในการปิดนะคะ ปิดปิดชื่อของ My Melody เขาทิ้งหน่อยนะ เพราะว่าเบสเนี่ยอยากจะทำเป็นธีมของ Gudetama ไม่อยากให้ตัวอักษร My Melody เนี่ยมันมาแย่งซีนนะคะ เป็นแบบนี้ชึบตามด้วยหัวข้อเมื่อขึ้นเรื่องใหม่ เบสเลือกเป็นตัว Post-it ตัวนี้นะคะ เนี่ยที่เบสบอกไปในคลิปรีวิวอะว่าตัวเนี้ยเนื้อมันไม่ค่อยดีเห็นปะ คือเนี่ยพอลอกปุ๊บกาวมันจะลอกแล้วมันก็จะแบบไปไปติดกับแผ่นหลังอะแล้วทำให้แผ่นหลังเนี่ยแบบใช้งานไม่ได้นะคะ ทุกคนอันนี้คือซื้อจากงานเซลล์นะ คือมันก็เลยแบบกาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะเดี๋ยวเบสจะติดเขาไปบริเวณนี้เลยค่ะเบสจะเลือกใช้เป็นตัวกระดาษโน้ตคอลเลกชันโทกิโดกิ feat กับ Gudetama นะคะ ในการติดเขาไปตรงนี้ก่อน ความจริงแอบชอบลายเนี้ยน่ารักมากเลยอะเนาะมันจะเป็นแบบเนี่ยมันจะมีเส้นด้วยแล้วก็ลายก็น่ารักนะคะ เดี๋ยวลองฉีกดูชึบอ่ะโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวติดเขาไปตรงนี้กันเลยค่ะทุกคนคะตรงนี้มันโล่งจนขัดหูขัดตามากๆเลย เบสจะใช้เป็นตัวสติกเกอร์ตัวนี้ติดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ให้รู้สึกว่าพื้นที่เนี่ยมันไม่ว่างเกินไปค่ะ ชุบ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 แล้วก็ใช้ Post-it Toast ตัวนี้นะคะ ลาย Gudetama เบสจะติดเขาไปบริเวณนี้เลยค่ะ ก็คือทับกระดาษได้เลยนะตรงนี้ค่ะเบสเลือกเป็นตัว Post-it Gudetama อันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเบสเนี่ยจะติดเขานะคะลงไปบริเวณนี้เลยค่ะ ต่อไปลงมาตรงบริเวณนี้นะคะ ขนาดที่เบสว่ามันน่าจะพอดีเนี่ย คือตัวนี้นะคะ เป็นตัวกระดาษโน้ตอันเล็กๆตัวนี้ โอเค ได้นะคะ เดี๋ยวติดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ เบสจะแต้มเดคอรัสไปตรงนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ว่าเฮ้ย ต้องจำนะเนี่ย เหลือตรงนี้สองตรงนะคะ เป็นอะไรที่แบบสุดๆมากเลย Gudetama เนี่ย คือใช้แบบกระดาษอุปกรณ์อะไรเงี้ยแทบจะครบทุกอย่างเลยนะคะ คือมันมีน้อยมากอะทุกคน ก็เดี๋ยวตรงรูปที่เป็นชามข้าวเนี่ย เบสติดเขาไว้ตรงนี้ ส่วนรูปที่เป็นตัวเนี้ยค่ะ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเงี้ย เบสจะติดเขาไปตรงนี้นะคะ โดยเว้นระยะนิดนึงไว้ตกแต่งสติกเกอร์แล้วก็เทปตกแต่งค่ะ ติดสติกเกอร์เพื่อความน่ารักค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ ตรงนี้เนี่ยมันมีพื้นที่เล็กๆใช่ไหมคะ และเนื้อหาสองตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ต่อเนื่องกันค่ะ เบสก็จะใช้เป็นเทปตกแต่ง Gudetama อันจิ๋วๆแบบนี้นะคะ ติดเขาขั้นลงไปแบบนี้ โอ้โห พอติดเทปแล้วรู้สึกได้ถึงความน่ารักขึ้นมาเลยนะคะเนี่ย ชึบแบบนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้เบสใช้เป็นตัวเทปไดคัตนะคะ ลาย Gudetama จริงๆเบสอะแอบมีอีกลายนึงนะ Gudetama แต่ว่าอยู่ไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เป็นเป็น masking tape อะค่ะ มีอีกลายหนึ่งเดี๋ยวต้องไปหาหน่อยละ นี่ติด ติดตรงนี้เลยนะคะ โอเค ชุบ ให้ครบตัว แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เบสจะเอ่อเหมือนกับทำเป็นเหมือนลูกศรชี้จากตรงนี้ไปตรงนี้นะ เพราะว่าเนื้อหาสองตัวนี้เนี่ยมันคอนเน็กกันนะคะ แล้วก็ตรงอื่นเนี่ยที่มันเชื่อมโยงกันเนี่ยก็อย่าลืมนะคะวาดลูกศรด้วย คือความจริงอะลูกศรนะไม่ได้จำเป็นเสมอไปหรอกค่ะทุกคน เพียงแต่ว่าถ้าเราทำสรุปสอบที่ไม่ได้ไล่ระดับแบบเบสอะคือเบสอะเป็นคนไม่ได้ทำสรุปสอบไล่แบบหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ย บางทีอยากจะติดตรงไหนก็ติดเนี่ย การมีลูกศรเนี่ยเบสว่าสำคัญนะคะ ใช้ไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ในส่วนที่สำคัญหน่อยนะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสรุปสอบธีมของ Gudetama ในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็เป็นการปิดคลิปนะคะของกลุ่มที่สองอย่างสมบูรณ์แบบนะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะในกลุ่มที่สองเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยนี่เป็นลายรวมนะคะ ตัวปอมปอมปุรินกับ Gudetama นะ มีความเหลืองมากๆเลยนะ แล้วก็ที่เราทำกันไปใน week ที่แล้วค่ะ เป็นตัวสรุปสอบเจ้าปอมปอมปุรินนะ ก็คุมธีมมากๆเลยค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะของของกลุ่มที่สองก็คือสรุปสอบลายของ Gudetama ค่ะ ทีนี้นะคะก็ใน อี พี หน้าเนี่ย ก็จะมาพบกับ character ของ Sanrio character ต่อๆไป ที่จะมาในกลุ่มที่สาม แต่ว่าจะเป็น character อะไรนั้นเนี่ย จะต้องรอติดตามชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย